สวัสดีค่ะ วันนี้มาแกะอันนี้ค่ะ เป็นน่ารักมากเลยนะ มาแกะกันเลย แกะลากอะให้พ่อแกะดีกว่า
ให้พ่อช่วยเหรอคะ
ค่ะเป็นแกะไม่ได้ก็เป็นนาค
ยากเหรอคะ
บอกว่าแกะได้แล้ว แกะได้แล้ว
มาคุณพ่อช่วย
มันต้องใช้กรรไกร
สักครู่นะคะ
เป็นน่ารักมากเลยนะคะ น่ารักน่ารักมากเลยนะคะ เป็นนาคอีกอ่ะ น่ารักกับกล้องมากเลยนะคะ พุ่งมา กล้อง
ได้ไหมคะ
น่ารักมากเลยตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นเขาเป็นพิเศษ L L แล้วก็มีมงกุฎด้วยค่ะ แล้วก็มีดาวิกดาวิกนะคะดาวิกน่ารักมากเลยค่ะดาวิกอะ ดาวิก ดาวิกมากเลยค่ะดาวิกอะดาวิกมากเลยค่ะตอนดาวิกมากเลยค่ะดาวิกนะคะ เขาบอกว่าเป็นฉันต้อง ทำคอแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ นี่คือ L L เห็นไหมคะ L L นะคะ นี่คือ L L มันคือ L L นะคะ L L เป็นเรื่องแกะอุ้ย แข็ง
ดึงตรงนั้นสิลูกอ่าดึงตรงนั้นนะคะ ค่อยๆดึง
โอ้เป็นน็อต มันแกะได้ไหมคะมันแกะได้ไหมคะเห็นไหมคะบอกว่า แกะยากมากเลยนะคะ แกะยากกันยากมากเลยค่ะ นะคะมันไม่เป็นสีไซโก้ นะคะ สีไซโก้ นะ
มีอะไรบ้างคะอย่าลืมบอกเพื่อนนะคะ
นะคะเป็น มีมีอะไรไม่รู้คะ มีอะไรไม่รู้นะคะเนี่ย โอ้เป็นมือคุณแจ นี่คืออันนี้นะคะ ไว้ที่เก็บนี่เลยค่ะ หนักมากเลยค่ะ เออ ข้างในแกะ แกะตรงแกะนี่ก่อนนะคะ เป็นเล็กเป็นเล็กมากเลยค่ะทุกคนต้องเก็บ L L ด้วยค่ะ ไม่ใช่ มันคืออันนี้เลยค่ะ น่ารักมากเลยมันคือ
รู้แล้ว
สร้อย ค่ะนี่คืออะไร
เข้าใจ
อ๋อน่ารักจังเลยค่ะ รักจังเลยค่ะเป็นน่ารักมากเลยค่ะเดี๋ยวค่ะ
ไหนโชว์โชว์ให้กล้องดูหน่อยสิคะ
น่ารักมากเลยเป็นเบบี
ไหนโชว์ใกล้ๆกล้องหน่อยสิคะ นี่
นะคะ
กล้องอยู่นี่ลูก
นี่นะคะ
โอเคค่ะ ไหนพ่อขอดูหน่อยสิคะ
น่ารัก
ตัวนี้คืออะไรคะเนี่ย
มันคือ L L เหมือนนะคะเป็นคือ L L ค่ะคุณพ่อ
อ๋อ L O L เหรอคะ
L
อ่าเหมือนเอว่าเลยค่ะ
L
มีอะไรมั่งคะ เยอะเลยไหนมีอะไรอีกมั่งคะ
มี มี เสื้อ เสื้อ
ไหนขอดูเสื้อหน่อยสิคะ อืมไหนคะเสื้อ อ๋อโอเค
เป็นเป็นที่ตัวนี้ด้วยค่ะเป็นดูดง่ายมากเลยค่ะมีพลาสติกดูดตัวนี้ด้วยนะคะ
นะคะ
อิ่วโอ้เป็นไม่ใช่พลาสติกมันคือเสื้อ
คือเสื้อเหรอคะ
อ๋อเป็นคือพลาสติกค่ะเป็นคือพลาสติกให้เบื่อ
อืมพลาสติกนะโอเคค่ะ
ค่ะ เป็นแหละมากเลยนะคะ เขาบอกว่า
เขาบอกว่าอะไรคะ
มา ได้มีหลายแบบ เวลาเพื่อนๆอยากเอาต้องขออนุญาตคุณแม่ว่าเอาเลอะๆก่อนค่ะ
เหรอคะต้อง
แล้วก็มีพิซซ่าด้วย อารักอารักจังเลย
อ๋อ
มี
อ๋อมีพิซซ่าด้วยอันนี้เป็นพิซซ่า
รองเท้าด้วย
อ๋อ
ก็มีรองเท้าด้วยนะคะ
โอเค แล้วอันนี้คืออะไรอะคะเนี่ย
นะคะอันนี้เป็นบ้านของ L L นะคะเป็นบ้านของ L L นะคะ ล็อกได้ด้วยล็อกมาดูได้ด้วย
แล้วอุ้ย <laughs> ตัวหลุด
มาดูดูค่ะซ่อมหน่อย
ใครซ่อมคะ
คุณพ่อ
คุณพ่อซ่อมเหรอคะโอเคค่ะ
ค่ะ นี่เป็นคือ นี่นะคะ อันนี้นะคะถ้าจะอยู่นี่ พ่อช่วยแกะนี้หน่อยนะคะ
ค่ะค่ะแกะออกแล้วค่ะ
โอเคนะคะ
เขาไว้ทำอะไรอะคะ
ไม่ทราบเหมือนกันเขาให้แกะแบบนี้
อู้
มีเมียด้วยนะคะ
เอามายืนตรงนี้หน่อยค่ะ
คืออะไรไม่รู้
เสร็จแล้วขอดูหน่อยนะคะว่ามันคืออะไรนะคะ
หวี
หวีนะคะขอดูชัดๆได้ไหมคะ อ๋อไหนอ๋อหวีอันนี้เหรอคะ
ค่ะ
โอเค
ต่อไปแกะนี้หน่อย
นี่คือหวีโอเค อันนี้เหรอคะ
ค่ะอุ้ยหนีบนิ้ว
อันหนีบนิ้วอ่ะโอเค อ้าวกระเด็นออกไปละคืออะไรเอ่ย
น่าจะเป็นคือ เป็นไฟของนะคะ
ไหนยืนตรงนี้ค่ะ
โน
คืออะไรคะ
นม
นมเหรอคะใช่นมเหรอคะไหนขอดูหน่อยสิคะ
ค่ะ
อุ้ย เดี๋ยวนะคะ คุณพ่อว่ามันไม่เหมือนนมนะลูก
คืออะไรอ่ะ
เหมือนโซดามากกว่าเลยอะค่ะ
โซตานะคะ โซตา แล้วก็นี้มันคือบ่องไฟนะคะกล่องไฟนะคะไม่ใช่ โกะ ไม่ใช่โกะนะคะกล่องไฟค่ะ มาเขามาเล่นกันเลย
โอเคมาเล่นกันเลยนะคะเอาเลยค่ะ
ค่ะ นี่เดี๋ยวไปเล่นแล้วแล้วเอว่าจะ bye bye เพื่อนๆก่อนปะคะ
เดี๋ยวโชว์เพื่อนๆให้สอนเล่นก่อน
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
วันนี้อยากไปเที่ยวจังเลย อยู่บ้านเดี๋ยวแม่ดีว่าอยู่บ้านดีว่า ลืมใส่เสื้อ ต้องใส่เสื้อดีว่า ค่ะ นี่ค่ะเหรียญขาใต้ด้วย นะคะเขาเต้นได้ด้วยแบบนี้ค่ะเขาเต้นแบบนี้ได้ไหมคะเขาเต้นแบบนี้ได้เลย ค่ะ นี่เป็นสร้อยคอหรือเปล่า นี่เป็นสร้อยคอหรือเปล่าอ๋อนี่เป็นชีรัดแบบนี้ค่ะ อันอันนี้เป็น L L Y ที่แบบนี้นะคะ รัด รัดกันยุงให้ ยุง ไม่ให้เข้าหรูที่แขนนะคะไม่ให้หรูที่แขนด้วยนะคะแล้วก็
เดี๋ยวนะคะไม่ให้ยุงอยู่ที่แขนเหรอคะ
ค่ะแล้วก็
มันเป็นกันยุงได้ด้วยเหรอคะ
ค่ะเป็นคือแบบนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
ทำอย่างตะไคร้เหรอลูกกัน
อันนี้เป็นคืออะไรโอ้ นี่ ไม่ใช่ มันคือกล่องไฟนะคะเนี้ยกล่องไฟ
ส่องไฟเหรอคะ
เฮ้ เอาไป เพื่อนๆอย่าลืมเก็บแบบนี้ นะคะเป็นเก็บได้ด้วยเป็นเก็บ
เก็บอย่างนี้เหรอคะ
เป็นเขาให้เก็บอยู่ในบ้านแบบนี้ด้วยนะคะนี่คือกล่องไฟนะคะ
กล่องไฟโอเคค่ะ
เรามาเล่นกันเลย
เล่นกันเลยเหรอคะ
ค่ะ ลืมคือ
บอกเพื่อนๆอย่าลืมอะไรหรือเปล่าคะ
ลืมกด subscribe แล้วก็กด L L แล้วก็เพื่อนๆแบบเล่น L L ว่ามาซื้อที่ช้อปปิ้งได้ด้วยค่ะ
ซื้อช้อปปิ้งที่ไหนคะ
ช้อปปิ้งที่ไหนคะ
อันที่ช้อปปิ้ง หมุนหมุนนะคะ
<laughs> ทาร์เก็ตหรือเปล่า
วงกลม
Target ค่ะนะคะอย่าลืมแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย